มึงว่ามึงคือคัดแต่นั่งรักกูน่ะ มันจะบ่ไปนอนน้ำมัน ก็เลยจัดการไปเลย
จัดการอีหยัง
จัดการครับแอน
ขาก็มัดไว้
<laughs>
พอ
อีหยังมันมัดขาตินี่
เออ
เอา <laughs> ว่าอยู่ว่าเป็นอีหยังกันห้องอยู่โอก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 ตากับหลาน
ปิดแป้งไว้ถ้าทามือนะ
อย่ามานั่งหลับอยู่นี่
เอาอีกละ
ยายตาว่า
ผู้ใดมัดตาไว้น่ะ
ตา
มัดเฮ็ดอีหยัง
ตาสิไป ข้างนอก